ทำหมอนหนุนใช้เองแบบง่ายๆสไตล์เราขนาดตามใจชอบ ไปกันเลยจ้า ถ้าไม่มีจักรเราเย็บมือก็ได้ เย็บเรียบร้อยเราก็ใช้มือตบให้เข้ารูปเข้ารอยจ้ะเราก็จับดูเพื่อให้ เนียนเรียบร้อยจ้ะ